กลางป่าหิมะที่เงียบสนิท ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีเพียงหิมะขาวโพลนกับความนิ่งจนเกือบหลอกตา แต่ถ้าได้มองลึกลงไปใต้ดิน ที่นั่นยังมีชีวิตกำลังดำเนินอยู่ ในจังหวะที่ช้าลงจนน่าทึ่ง หมีที่หัวใจเต้นช้ากว่าปกติ 10 เท่า ค้างคาวที่แขวนตัวนิ่งในถ้ำตลอดทั้งฤดูหนาว หรือกบไม้ที่แข็งเป็นก้อนน้ำแข็งได้ทั้งตัว แต่กลับฟื้นขึ้นมาเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้คือการจำศีลกลยุทธ์เอาชีวิตรอดที่ธรรมชาติคิดค้นขึ้น ไม่ใช่เพื่อความขี้เกียจ แต่เพื่อเอาชนะสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรที่สุด ธรรมชาติไม่ได้สอนให้ต่อสู้เสมอไป บางครั้งการหยุดนิ่งต่างหากคือวิธีที่ชาญฉลาดที่สุดในการอยู่รอด แล้วเบื้องหลังการหลับยาวของพวกมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ วันนี้เราจะพาไปดูความอัจฉริยะของสิ่งมีชีวิตที่ชนะเวลาด้วยการหยุดพักจากมัน ในโลกของสิ่งมีชีวิต ฤดูหนาวคือบททดสอบสุดโหด อาหารขาดแคลน พลังงานหายาก อุณหภูมิลดลงจนแทบหยุดเวลา และนั่นคือช่วงที่ธรรมชาติเปิดโหมดลับของการอยู่รอด จำศีล เริ่มกันที่หมี สัญลักษณ์คลาสสิกของการจำศีล หลายคนคิดว่าหมีแค่หลับยาวเฉยๆ แต่ความจริงมันเปลี่ยนโหมดร่างกายทั้งระบบ หัวใจของมันเต้นช้าลงจากประมาณ 60 ครั้ง เหลือแค่ราว 8 ครั้งต่อนาที อุณหภูมิร่างกายลดลงเล็กน้อย แต่ยังพออบอุ่นพอไม่ให้แข็งตาย ระบบย่อยอาหารหยุดทำงานชั่วคราว ร่างกายเผาผลาญไขมันที่สะสมไว้แทนอาหาร มันสามารถอยู่ได้นานหลายเดือน โดยไม่กิน ไม่ดื่ม ไม่ขับถ่ายเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ เมื่อมันตื่นขึ้นมา กล้ามเนื้อและกระดูกแทบไม่ฝ่อ ทั้งที่ไม่ได้ขยับเลยนานหลายเดือน นักวิทยาศาสตร์พบว่า ร่างกายของหมีมีโปรตีนบางชนิดที่ช่วยรีไซเคิลไนโตรเจนทำให้สร้างกล้ามเนื้อใหม่ได้แม้ไม่ได้กินอาหาร ธรรมชาติจึงสอนเราผ่านหมีว่า การพักไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเสื่อม จากป่าหิมะของหมีมาดูค้างคาว สัตว์เล็กที่ต้องอาศัยการบิน แต่กลับต้องอยู่ในสภาพนิ่งสนิทหลายเดือน เวลาจำศีลค้างคาวจะห้อยตัวอยู่ในถ้ำเย็นมืด ลดอุณหภูมิร่างกายลงให้ใกล้เคียงกับอากาศรอบตัว หัวใจของมันเต้นเพียงไม่กี่ครั้งต่อนาที การหายใจบางช่วงอาจหายไปเกือบ 10 นาที เต็มก่อนจะกลับมาอีกครั้ง การจำศีลของค้างคาวคือการชะลอเวลาจริงๆ เพื่อให้พลังงานที่สะสมไว้เพียงเล็กน้อยใช้ได้นานที่สุด แต่ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออุณหภูมิเปลี่ยนแปลง มันจะตื่นขึ้นมาใช้พลังงานมหาศาลทันที ซึ่งอาจทำให้ตายได้ เพราะการตื่นบ่อยเกินไปสำหรับสัตว์จำศีลเท่ากับการหมดเชื้อเพลิงก่อนถึงฤดูใบไม้ผลิ ต่อมาหนึ่งในแชมป์ของการอยู่รอดสุดขั้วกบไม้ สัตว์ตัวเล็กที่มีความลับใหญ่กว่าที่คิด เมื่ออากาศเย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็ง ร่างของมันเองก็แข็งไปด้วย หยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้น แต่มันไม่ตาย เพราะในเลือดและเซลล์ของกบชนิดนี้ มีน้ำตาลกลูโคสเข้มข้นมาก ทำหน้าที่เหมือนสารป้องกันการแข็งตัว ไม่ให้น้ำแข็งแทงทะลุผนังเซลล์จนแตก เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นอีกครั้ง น้ำแข็งในร่างละลาย หัวใจเริ่มเต้น และกบก็ฟื้นขึ้นมาราวกับกดปุ่มรีสตาร์ทชีวิต ทั้งหมดนี้คือความอัจฉริยะของวิวัฒนาการ ที่ไม่ได้ให้ชีวิตต่อสู้กับความหนาว แต่สอนให้ลดจังหวะจนอยู่รอดได้ในจังหวะของโลก หมีจำศีลด้วยการควบคุมระบบพลังงาน ค้างคาวจำศีลด้วยการลดการเคลื่อนไหวแทบเป็นศูนย์ ส่วนกบไม้จำศีลด้วยการแช่แข็งตัวเองทั้งตัว 3 สิ่งมีชีวิต 3 กลยุทธ์ แต่เป้าหมายเดียวกัน เอาชีวิตรอดโดยไม่ต้องต่อสู้ ธรรมชาติไม่ได้สร้างผู้ชนะที่แข็งแกร่งที่สุด แต่มันให้รางวัลกับสิ่งมีชีวิตที่รู้จังหวะที่จะหยุดมากกว่า และนี่คือสิ่งที่เราจะไปต่อในบทถัดไป เมื่อเรารู้แล้วว่าสัตว์เหล่านี้ทำได้อย่างไร บทต่อไปเราจะไปดูให้ลึกขึ้นว่าภายในร่างกายของมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไมมันถึงหยุดได้โดยไม่ดับ และกลับมาตื่นได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลองนึกภาพหัวใจที่เต้นเพียงแค่ไม่กี่ครั้งต่อนาที อุณหภูมิในร่างลดลงจนแทบเท่ากับอากาศภายนอก แต่สิ่งมีชีวิตนั้นยังมีชีวิตอยู่ นี่คือปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนเวทมนต์ แต่แท้จริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์ของการหยุดระบบ กลไกอันละเอียดอ่อนที่ธรรมชาติใช้เพื่อรักษาพลังงานในเวลาที่โลกไม่เป็นมิตร เมื่อสัตว์เข้าสู่โหมดจำศีลร่างกายมันไม่ใช่แค่หลับ แต่คือการเปลี่ยนโหมดทั้งระบบจากโหมดงานใช้เป็นโหมดประหยัดพลังงาน สมองจะส่งสัญญาณไปยังต่อมไฮโปทาลามัส ซึ่งทำหน้าที่เหมือนศูนย์ควบคุมอุณหภูมิ สั่งให้ร่างกายลดอุณหภูมิลง 5-30 องศาขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์ การลดอุณหภูมินี้ทำให้เอนไซม์ในร่างกายทำงานช้าลง และเมื่อเอนไซม์ทำงานช้า การเผาผลาญพลังงานก็ลดลงตาม หัวใจที่เคยเต้น 60 ครั้ง เหลือเพียงหลักหน่วย การหายใจที่เคยเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลายเป็นการสูดอากาศเพียงครั้งเดียวในหลายสิบนาที สมองบางส่วนจะปิดชั่วคราวเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เข้าสู่โหมด standby แต่ส่วนที่ควบคุมการอยู่รอด เช่น การเต้นของหัวใจหรือการไหลเวียนของเลือดยังทำงานต่ออย่างเงียบๆ สิ่งนี้เรียกว่า torpor หรือภาวะจำศีลย่อย เป็นสภาวะที่สัตว์บางชนิดใช้เพียงช่วงสั้นๆ เพื่อพักระบบร่างกาย ไม่ถึงขั้นยาวนานแบบหมีในฤดูหนาว เช่น นกบางชนิดจะเข้าสู่ torpor ทุกคืน เพื่อประหยัดพลังงานในช่วงอากาศเย็น ถือเป็นเทคนิคเล็กๆ ที่วิวัฒนาการมอบให้เพื่อรักษาชีวิตในโลกที่ไม่แน่นอน แต่กลไกที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือวิธีที่ร่างกายไม่ตายไปซะก่อน เพราะเมื่ออุณหภูมิลดลงมาก เซลล์ในร่างกายเสี่ยงต่อการถูกทำลายจากน้ำแข็ง ร่างกายจึงต้องหลั่งสารบางชนิดที่ทำหน้าที่เหมือนสารกันแข็ง เช่น กลูโคสหรือยูเรีย ที่ช่วยป้องกันไม่ให้น้ำในเซลล์กลายเป็นผลึก สารเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนผ้าห่มระดับโมเลกุล คอยห่อหุ้มเซลล์ไว้ไม่ให้แตก ระบบเลือดเองก็เปลี่ยนไป เลือดข้นขึ้น หมุนเวียนช้าลง แต่ไม่หยุดนิ่ง ร่างกายบางชนิดสามารถเปลี่ยนการไหลของเลือดให้ไปเลี้ยงเฉพาะอวัยวะสำคัญ อย่างหัวใจ สมอง และปอด ส่วนอวัยวะอื่น ๆ จะเข้าสู่โหมดพักเหมือนเครื่องยนต์ที่ดับเครื่องชั่วคราว สิ่งมีชีวิตที่จำศีลจึงไม่ใช่แค่ทนหนาวได้ แต่มันออกแบบการทำงานของร่างกายให้สมดุลกับสิ่งแวดล้อม แทนที่จะต่อสู้กับอุณหภูมิ มันเลือกปรับตัวให้เข้ากับมัน นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่า ระหว่างจำศีลร่างกายจะหลั่งสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าปกติ เพื่อป้องกันความเสียหายของเซลล์จากภาวะขาดออกซิเจน พูดง่ายๆ คือ ยิ่งร่างกายนิ่งเท่าไหร่ กลับยิ่งฉลาดในการซ่อมตัวเองมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อถึงเวลาตื่น ทุกระบบจะค่อยๆ กลับมาทำงานอย่างมีลำดับ สมองเริ่มสั่งการ หัวใจเต้นเร็วขึ้น การหายใจกลับมาปกติ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สิ่งมีชีวิตที่เหมือนตายไปแล้ว ก็กลับมามีชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่คือความอัจฉริยะของธรรมชาติในระดับโมเลกุล ที่ไม่เพียงแต่ชะลอพลังชีวิต แต่ยังสอนมนุษย์เรื่องจังหวะของการอยู่รอด เพราะบางครั้งการชะลอไม่ได้แปลว่าหยุด แต่มันคือการเลือกจะไม่เร่ง เพื่อให้ผ่านช่วงที่โลกยังไม่พร้อมจะโอบรับเรา ในบทต่อไปเราจะไปต่อกับคำถามใหญ่ของมนุษย์ เมื่อธรรมชาติทำได้ขนาดนี้ เราจะสามารถจำศีลเทียมได้ไหม มนุษย์จะหยุดร่างกายได้โดยไม่ดับจริงหรือเปล่า คำตอบนั้นอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด เรากำลังพูดถึงการหยุดร่างกายโดยไม่ดับชีวิต สิ่งที่หมีทำได้ กบทำได้ แต่มนุษย์ยังทำได้แค่ฝันถึงมัน ความฝันเรื่องการจำศีลของมนุษย์เริ่มต้นจากนิยายวิทยาศาสตร์ ภาพนักบินอวกาศที่นอนหลับอยู่ในหลอดแก้ว เดินทางข้ามดาวโดยไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่หิว แต่วันนี้สิ่งที่เคยเป็นแค่จินตนาการกำลังค่อยๆ กลายเป็นงานวิจัยจริงของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก นาซาคือหนึ่งในทีมที่จริงจังที่สุดกับแนวคิดนี้ พวกเขากำลังทดลอง Torpor Induced Habitat หรือระบบที่ช่วยให้ร่างกายมนุษย์อยู่ในภาวะคล้ายจำศีล เป้าหมายคือการเดินทางสู่อวกาศระยะยาว เช่น ภารกิจไปดาวอังคาร เพราะถ้ามนุษย์สามารถลดการเผาผลาญพลังงานเหลือเพียง 25%เราจะต้องการอาหาร น้ำ และออกซิเจนน้อยลงมาก ยานอวกาศจึงเล็กลง เบาขึ้น และปลอดภัยขึ้น เทคโนโลยีที่ใช้ไม่ใช่การแช่แข็งเหมือนในหนัง แต่คือการลดอุณหภูมิร่างกายลงเพียงไม่กี่องศา ให้สมองและหัวใจทำงานในจังหวะช้าลงโดยไม่หยุด เหมือนเรากดปุ่มพักในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ยังเปิดอยู่ ปัจจุบันแพทย์สามารถทำสิ่งที่คล้ายกันได้ในห้องฉุกเฉิน เรียกว่า Therapeutic Hypothermia ใช้กับผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น หรือสมองขาดออกซิเจน โดยลดอุณหภูมิร่างกายลงเหลือประมาณ 32 องศา ช่วยให้เซลล์สมองอยู่รอดได้นานขึ้นก่อนจะได้รับการรักษา หลายคนฟื้นขึ้นมาโดยไม่เกิดความเสียหายทางสมองเลยด้วยซ้ำ อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากคือ Cryonics หรือการแช่แข็งร่างกายหลังเสียชีวิต โดยหวังว่าวันหนึ่งวิทยาศาสตร์ในอนาคตจะสามารถชุบชีวิตกลับมาได้ บริษัทในสหรัฐและรัสเซียเริ่มให้บริการนี้มานานแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครฟื้นคืนชีพได้จริง เพราะปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ น้ำแข็งในระดับเซลล์ ซึ่งทำลายเนื้อเยื่อเมื่อแช่แข็งลึกเกินไป แม้จะยังไกลจากความสมบูรณ์ แต่แนวคิดนี้เปิดประตูใหม่ให้กับมนุษย์ ทั้งในวงการแพทย์และอวกาศ ลองคิดดู ถ้าเราสามารถให้ผู้ป่วยโรคหนัก พักร่างกายระหว่างรอการรักษาในอนาคตที่ดีกว่าได้ หรือใช้กับนักบินอวกาศที่ต้องเดินทางนานหลายปีในยานเล็กๆ มนุษย์อาจเปลี่ยนวิธีการเอาชีวิตรอดไปตลอดกาล สิ่งที่น่าประหลาดคือ แนวคิดเหล่านี้ล้วนได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้คิดค้นใหม่ทั้งหมด แต่เลียนแบบสัตว์ที่ทำได้อยู่แล้ว เช่น หมี ค้างคาว หรือกบไม้ ธรรมชาติทำให้เราเห็นว่าการหยุดระบบโดยไม่ดับนั้นเป็นไปได้ เพียงแต่ร่างกายมนุษย์ยังไม่มีสวิตช์แบบเดียวกัน คำถามคือเราควรพยายามสร้างสวิตช์นั้นขึ้นมาหรือไม่ เพราะในขณะที่ธรรมชาติใช้การจำศีลเพื่ออยู่รอด มนุษย์อาจใช้มันเพื่อหลบเลี่ยงเวลา หรือยืดชีวิตไปจนเกินขอบเขตที่ควรจะเป็น แต่ไม่ว่าจะมองในมุมใด ความพยายามของมนุษย์สะท้อนสิ่งหนึ่งได้ชัด เรากำลังเรียนรู้ที่จะหยุดเหมือนธรรมชาติ เพื่อจะไปต่อให้ไกลกว่าเดิม ในบทถัดไปเราจะชวนดูอีกมุมของความฉลาดทางวิวัฒนาการ ไม่ใช่ในเทคโนโลยีของคน แต่ในธรรมชาติเอง ที่ใช้การจำศีลเป็นบทเรียนให้เราเข้าใจว่าความช้าบางครั้งอาจเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ในโลกที่ทุกสิ่งหมุนเร็วขึ้นทุกวัน เราถูกสอนให้ขยับตลอดเวลา ใครหยุดก่อนคือแพ้ แต่ธรรมชาติกลับสอนตรงข้ามว่าผู้ที่รู้จังหวะจะหยุดต่างหากที่รอด ดูอย่างฤดูหนาวในป่าสน หมีไม่ออกล่า ค้างคาวไม่บิน แมลงหลายชนิดหยุดโต พืชบางต้นถึงขั้นผลัดใบ ปล่อยให้ตัวเองดูเหมือนตาย แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การสิ้นสุด มันคือการพักเพื่อเริ่มใหม่ ธรรมชาติไม่ได้มองการหยุดเป็นความล้มเหลว แต่มองเป็นช่วงปรับสมดุลของระบบทั้งหมด เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องดับเครื่องเพื่อไม่ให้ไหม้ หรือคลื่นทะเลที่ต้องนิ่งก่อนจะซัดเข้าฝั่งอีกครั้ง ในเชิงวิวัฒนาการ การจำศีลคือความฉลาดขั้นสูงสุดของสิ่งมีชีวิต เพราะมันคือการยอมลดบทบาทตัวเองชั่วคราว เพื่อรอจังหวะที่เหมาะสมจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถ้าเราคิดให้ดี มนุษย์ก็มีรูปแบบจำศีลของตัวเองอยู่เหมือนกัน แค่เราไม่เรียกมันแบบนั้น เวลาที่เราลดจังหวะชีวิต พักจากความวุ่นวายหรือปล่อยให้สมองได้หายใจ ระบบในร่างกายเราก็ทำสิ่งเดียวกับสัตว์จำศีล มันซ่อมแซมตัวเอง ลดการเผาผลาญพลังงาน และเตรียมพร้อมสำหรับการตื่นอีกครั้ง ธรรมชาติจึงไม่ได้แบ่งเส้นชัดระหว่างอยู่เฉยกับเติบโต เพราะบางครั้งการหยุดนิ่งคือส่วนหนึ่งของการขยับ เมล็ดพันธุ์ในดินต้องหลับก่อนจะงอก ภูเขาไฟต้องสงบก่อนจะสร้างผืนดินใหม่ และแม้แต่แสงอาทิตย์ก็ต้องลับฟ้าก่อนจะกลับมาส่องอีกครั้ง ถ้ามองให้ลึก การจำศีลคือสัญญาณของความไว้วางใจ สิ่งมีชีวิตต้องมั่นใจในธรรมชาติ พอที่จะปล่อยให้ตัวเองหลับ ทั้งที่ไม่รู้ว่าจะตื่นขึ้นมาเจอฤดูใบไม้ผลิอีกไหม แต่มันก็ยังเลือกจะพัก เพราะรู้ว่าไม่มีใครสามารถต้านกาลเวลาได้ตลอด บางทีนี่อาจเป็นบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดจากธรรมชาติ ว่าชีวิตไม่ต้องเร่งให้เร็วที่สุด แต่ต้องรู้ว่าจะช้าเมื่อไหร่ จะหยุดตอนไหนเพื่อไม่ให้หมดพลังไปก่อนถึงปลายทาง เพราะแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดในป่า ยังรู้จักการหยุดเพื่ออยู่รอด แล้วเราล่ะ ในโลกที่ไม่เคยหลับ ยังจำได้ไหมว่าเราเองก็มีสิทธิ์จะพักเหมือนกัน และบางทีการหยุดอย่างมีจังหวะอาจเป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของมนุษย์ก็ได้ ตลอดทั้งซีรีส์นี้ เราเดินทางผ่านเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่หยุดแต่ไม่ดับ จากหมีที่นอนข้ามฤดูหนาว ค้างคาวที่นิ่งในถ้ำมืด ไปจนถึงกบไม้ที่หยุดหัวใจของตัวเองได้ชั่วคราว ทุกตัวอย่างบอกสิ่งเดียวกัน ว่าการหยุดไม่ใช่การแพ้ ธรรมชาติไม่ได้ให้รางวัลกับผู้ที่เร็วที่สุดหรือแข็งแรงที่สุด แต่มอบโอกาสให้กับผู้ที่รู้จักจังหวะของชีวิต สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นไม่ได้ยอมแพ้ต่อความหนาวหรือความหิว แต่มันเลือกจะรอเพื่อกลับมาในวันที่โลกพร้อมจะต้อนรับมันอีกครั้ง ถ้ามองให้ลึก การจำศีลคือบทเรียนเรื่องความไว้วางใจ ความไว้ใจในเวลา ไว้ใจในธรรมชาติ และไว้ใจในตัวเอง ว่าการหยุดชั่วคราวไม่ทำให้เราหายไปจากเส้นทาง มนุษย์เราอาจไม่มีปุ่มจำศีลแบบหมีหรือกบ แต่เราก็มีช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจเรียกร้องจะพัก เราแค่ไม่ค่อยฟังมัน บางครั้งการอยู่รอดในโลกที่หมุนเร็วเกินไป อาจไม่ได้หมายถึงการวิ่งให้ทัน แต่คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรช้าลง เพื่อไม่ให้หลุดออกจากจังหวะของตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว ธรรมชาติกับชีวิตก็มีจังหวะเดียวกัน มีขึ้น มีลง มีนิ่ง มีเคลื่อนไหว และทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หวังว่าตอนนี้จะทำให้คุณมองการหยุดในมุมใหม่ บางทีเราอาจไม่ต้องวิ่งตลอดเวลา เพื่อจะรู้ว่าตัวเองยังอยู่บนเส้นทาง ถ้าคุณอยากให้เราหยิบเรื่องไหนจากธรรมชาติมาเล่าต่อ คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับ หรือแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนที่เหนื่อยจากเร่ง ได้พักหัวใจไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ